สวัสดีค่ะ พบกับ Dr.Saran Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแอดมินก็มาตามสัญญานะคะ จาก EP ที่แล้วก็คือ ทรงของซิลิโคนทั้ง 3 แบบเนี่ย มีแบบไหนบ้าง ซึ่ง EP ที่แล้วนะคะ เราบอกไปแล้วว่ามีรูปตัว I ใช่ไหม วันนี้นะคะแอดมินก็จะมาบอกตัวที่ 2 ก็คือตัว L ค่ะ สาวๆ หลายคนคงเคยได้ยินเรื่องรูปทรงของการเสริมจมูกทั้งซิลิโคนจมูกทรงตั๊กแตน ซิลิโคนจมูกทรงหยดน้ำ และซิลิโคนจมูกทรงบาร์บี้นะคะ มีหลากหลายทรงขนาดนี้คงใช้ซิลิโคนแตกต่างกันมากแน่ๆเลยหรือเปล่า เพราะซิลิโคนที่เราเอาไปเสริมจมูกทรงต่างๆ อย่างที่เราได้ยินกันนั้นนะคะล้วนแล้วแต่มีพื้นฐานมาจากซิลิโคนรูปตัว L ทั้งสิ้นค่ะ อยู่ที่ว่าคุณหมอท่านไหนเนี่ยจะนำไปเหลาหรือดัดแปลงอย่างไรก็เท่านั้นเองค่ะ ซึ่งซิลิโคนทรงนี้เนี่ยจะได้รับความนิยมมากเนื่องจากมีรูปทรงคล้ายจมูกเรามากที่สุดค่ะ อีกทั้งยังช่วยสร้างหยดน้ำทรงปลายจมูก โดยที่ไม่ต้องใช้กระดูกหลังหูมาเสริมเพิ่มเลยค่ะ จบไปแล้วนะคะกับ EP ที่ 2 ก็คือซิลิโคนรูปตัว L นั่นเอง สาวๆ ก็คงได้ความรู้กันไปไม่มากก็น้อยนะคะ วันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ เป็นซิลิโคนตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ที่แอดมินจะมาบอกกัน วันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ